สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot สวัสดีวันหยุดนะคะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2568 นะคะ แป๊บๆก็กลางปีแล้วนะทุกคน มีใครได้มีโอกาสนะคะ เดินทางไปไหว้พระสักการะนะคะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปขอพรท่านมาบ้างเอ่ยนะคะวันนี้หน่อยจะมาสอบถามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ว่าสิ่งที่คุณขอไปเนี่ยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ท่านรับรู้หรือไม่ในสิ่งที่คุณขอ นะคะ วันนี้ใช้ไพ่โชคดีมีสุข นะคะ ในการมาเปิดดูนะคะ เรื่องราวนะคะว่า สิ่งที่คุณขอไปนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์รับรู้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าวนะคะ ก็ขอให้มาบอกมากล่าวผ่านไพ่นะคะ โชคดีมีสุขนี้ในครั้งนี้นะคะ หากมีสิ่งไหนที่ดีก็ขอให้รับไป สิ่งไหนที่ไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้ หรือว่าเลื่อนผ่านไปดูคลิปอื่นๆได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้ค่าขนมกด Super Thanks ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กันไป ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค มาดูกันค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ รับรู้ไหมในสิ่งที่คุณขอ โอ้โห ใบแรกมาก็ความสำเร็จแล้ว บางคนนะคะ ใครได้ไปขอในเรื่องของ ความสำเร็จ ความสมหวัง นะคะ ใครได้ไปขอในเรื่องของผลของการประกวด การลงแข่งขัน การทำโปรเจกต์นะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะสำเร็จแล้วแหละ แต่ถ้าเผื่อใครที่ไปขอแล้วยังไม่รู้ผลนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทำสำเร็จนะคะ ตามที่ขอ แต่ที่จริงหน่อยอยากจะบอกไว้ว่าการที่ขอเนี่ย มันเหมือนกับมันเป็น คล้ายๆกับเป็น กุศโลบายบางอย่าง การที่เราไปขอ การที่เรา สวดมนต์ทำสิ่งดีๆ แล้วขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ มันคล้ายๆกับการที่เราใช้พลังงานกฎแรงดึงดูดเนาะ ในการที่จะพูดบอกกับท่านไปว่า ขอให้งานที่ทำสำเร็จ ขอให้โปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่นะคะ ได้เป็นไปอย่างที่ต้องการ เหมือนกับเราพูดแล้วสั่งจิตตัวเองพูดออกไปเพื่อที่จะให้มันสะท้อนกลับคืนมานะคะ บอกกับเราว่าถ้าเราอยากจะสำเร็จเราก็ต้องมีความพยายาม บางคนอาจจะขอในเรื่องของการทำในเรื่องของสื่อออนไลน์ การขอให้มีคนรู้จักเป็นที่รู้จัก มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นะคะ เป็นที่กล่าวขวัญถึง หรือบางคนก็อาจจะขอในเรื่องของการไปสอบแข่งขัน เพื่อที่จะเข้างานต่างๆ หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านรับรู้ แต่ว่าท่านจะให้คนที่มีความพยายามถึงพร้อมอย่างแท้จริงนะคะ คนที่เหมาะสมและคู่ควร แล้วก็ต้องเป็นคนที่มีความโดดเด่น คุณสังเกตไหมคะว่าทุกคนเขาจะใส่นะคะชุดสีดำ แต่มีคนคนเดียวที่ใส่สีแดง นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณอยากที่จะลงแข่งขัน หรือว่าสิ่งการที่เป็นตัวตนของคุณนะคุณต้องดึงพลังงานความโดดเด่น ความไม่เหมือนใคร การมีเอกลักษณ์และความเป็นตัวของตัวคุณออกมาให้ได้ก่อน พลังภายในของคุณต้องแข็งแกร่ง ความสามารถของคุณต้องโดดเด่นมีเอกลักษณ์นะคะ นั่นน่ะถึงจะนะคะเข้าตาแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ คู่ควรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ไหมในสิ่งที่คุณขอ นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณต้องเป็นคนที่ ชอบในเรื่องของการปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนา การอธิษฐานจิต การอยู่กับตัวเอง ความสุขของคุณอาจจะเป็นความสงบ การได้กลับมา คืนสู่ภายในของตัวเอง การได้มาทบทวนเรื่องราวเหตุการณ์ในแต่ละวัน เหตุการณ์ที่ผ่านมา เพื่อที่จะมา เขาเรียกว่า ตกตะกอนความคิด ตกตะกอนชีวิต เพื่อที่จะ ขจัดอะไรที่ไม่ดีออกไป แล้วก็เก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ เก็บเอาไว้ในคลังความรู้ คลังสมบัติ เก็บเอาไว้เป็นเหมือนกับคัมภีร์ชีวิตของคุณนะคะ ให้คุณสามารถที่จะดำเนินชีวิตหลังจากนี้ต่อไปได้อย่างมีสติแล้วก็มีประสิทธิภาพ อันไหนที่เคยทำแล้ว อันไหนที่เคยผิดพลาด อันไหนที่ทำแล้วทำให้เกิดผลดี คุณก็จะรับรู้ แล้วก็เก็บเอาไว้ บางคนเป็นคนที่ชอบสวดมนต์เจริญภาวนา บางคนก็อาจจะอยากจะเข้าสู่เส้นทางแห่งการปฏิบัติอย่างจริงจัง หาองค์ครูครูบาอาจารย์ หาสถานที่ที่สามารถที่จะ ขัดเกลา ตัวตนและนำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งการปฏิบัติได้อย่างจริงจังเนี่ย หน่อยคิดว่าคุณหาเจอแล้วนะคะ แล้วบางคนก็อาจจะปฏิบัติมามากพอแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะปฏิบัติต่อไป สิ่งที่คุณขอ คุณอาจจะขอความสงบสุข อย่างแท้จริงก็ได้ อย่างที่เขาบอกว่าสุขใดเล่าจะเท่าความสงบไม่มี เพราะคนที่เข้ามาสู่เส้นทางธรรมเนี่ยนะคะ หน่อยเชื่อแน่ว่าเกิน 50% คือคนที่ต้องการความสุขในบั้นปลาย ต้องการความสงบในชีวิต หรือสิ่งที่คุณขอเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเบสิกนะคะ ความสงบเนี่ย ความสุขทางใจเนี่ยนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเชื่อไหม เมื่อถึงวันหนึ่งอ่ะ คุณจะรับรู้ได้เลยว่าไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เรามีจิตใจที่สงบ แน่วแน่แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแรงกล้าในการที่จะคิดดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติดีหน่อยเชื่อแน่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ขึ้นมาสักขนาดนี้นะคะบางคนอาจจะไปปฏิบัติธรรมมาหรือบางคนอาจจะกำลังวางแผนอยากที่จะไปปฏิบัติธรรม เข้าคอร์สต่างๆนะคะคุณก็จะได้พบ ที่ดีๆครูบาอาจารย์ผู้ชี้แนะที่ดีบางคนอาจจะกำลังลงคอร์สเรียนนะคะฝึกสมาธิฝึกสติบางคนนะคะ สวดมนต์ได้แต่ว่านั่งสมาธิยังไม่นิ่งอย่างเงี้ย คือจริตแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปใช่ไหมคะบางคนอาจจะมีความชอบในเรื่องของการเอ่ยปากเอ่ยวาจาการสวดออกเสียงแต่บางคนก็อาจจะถนัดในเรื่องของการนั่งสมาธิวิปัสสนาเดินจงกรมหรือว่าไปปฏิบัติในสถานที่ที่เป็น เขาเรียกว่าปูชนียสถานต่างๆตามวัดต่างๆสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆซึ่งจริตแต่ละคนก็แตกต่างกันไปแต่จุดประสงค์สำคัญหลักๆเลยหน่อยคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าสู่ตัวตนภายในการกลับมาพินิจพิจารณานะคะเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อให้จิตใจของเรามีความสงบมากขึ้นซึ่งหน่อยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านชอบนะคะให้คุณทำในสิ่งนี้เพราะเมื่อคุณอยู่ในจุดที่คุณรับรู้กลั่นกรองตกตะกอนอะไรต่างๆได้แล้วอะค่ะชีวิตของคุณหลังจากนี้มันจะเหมือนกับมันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างมันทำให้การดำเนินชีวิตของคุณน่ะมันมีความ เสถียรมากยิ่งขึ้นพอเราขอพรอะไรไปในสิ่งที่ไม่เกินกรรมคุณเชื่อไหมด้วยสติปัญญาความคิดความสามารถนะคะสมองของเราที่มีความเบาโปร่งโล่งสบายเนี่ยมันจะสามารถหาหนทางในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่าง ง่ายดายแล้วก็ได้เปรียบคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการที่เราปฏิบัติการที่เราทำสิ่งดีๆเคลียร์ขยะเคลียร์พลังงานลบภายในอ่ะมันเหมือนกับมันเป็นการเตรียมการที่จะดำเนินชีวิตไปให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราขอพรไว้อะค่ะมันต้องเป็นไปอย่างแบบควบคู่กันไปการที่เราเดินทางทางโลกและทางธรรมมีสติสัมปชัญญะมีเรื่องของทั้งกฎหมายกฎเกณฑ์หรือว่า เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมเดินทางควบคู่กันไปเหมือนตะเกียบอะค่ะที่มันต้องใช้คู่กันมันถึงจะมีประสิทธิภาพทางโลกไม่ให้ช้ำทางธรรมไม่ให้ขุ่นถ้าคุณสามารถทำสิ่งนี้ไปได้สิ่งไหนที่คุณขอความสำเร็จต่างๆนานามันจะประเดประดังเข้ามาค่ะ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ไหมในสิ่งที่คุณขอ เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อน <laughs> ผู้หญิงคนนี้ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ นะคะ เมื่อกี้อย่างที่หน่อยพูด คุณเห็นไหม การที่คนคนหนึ่งทำอะไรมากมายนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชุดเหมือนกับแบบ กลับมาจากการทำงานแล้วอะนะคะ วางสิ่งของต่างๆละเกะละกะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่มีระเบียบไม่มีวินัยนะคะ มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของคนปกติเนี่ยแหละค่ะ ที่เมื่อออกไปสู่การทำงานในสังคมพบเจอเรื่องราวอะไรต่างๆนานานะคะ มากมายเข้ามาในชีวิตน่ะ การที่เราอยากจะพัก การที่เราอยากจะมี safe zone หรือพื้นที่สำหรับได้ปล่อยวางสมองบ้างจริงๆมันก็ดีนะ แต่ถามว่าภาพเนี้ยถ้าใครยังปล่อยให้ตัวเองนะคะ โอเคทำงานน่ะทุ่มเต็มที่ แต่กลับมาน่ะคุณเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยไหมคะ ถ้าภายในบ้านภายในห้องพัก ภายในพื้นที่ของเรา หรือแม้แต่กระทั่งสมองของเรามันเต็มไปด้วยขยะอย่างที่หน่อยพูดเมื่อกี้อะค่ะ มันจะเป็นพลังงานลบมากกว่าที่จะเป็นพลังงานบวก การที่คุณจะดึงดูดสิ่งที่มันเป็นพรอันประเสริฐ หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิตก็ยาก เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยู่ในจุดที่ปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลตัวเอง ไม่ดูแล บ้านช่อง ไม่ดูแลหิ้งพระ ไม่ดูแลสมอง ไม่ดูแลความคิด คือประมาณว่าปล่อยให้รก ปล่อยให้มีแต่ขยะ ปล่อยให้มีแต่สิ่งที่มันเป็นเหมือนกับของเก่าของ ทิ้งร้างอะไรต่างๆนานา คุณเชื่อไหมว่าถึงคุณจะทำงานดีมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน แต่ภายในมันไม่พร้อมที่จะรับ พื้นที่ของคุณไม่พร้อมที่จะรับสิ่งที่เป็นเหมือนกับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทำไมเขาถึงบอกว่าการที่เราอยากที่จะ สวดมนต์เจริญภาวนาทำสิ่งดีๆ ทำไมเขาบอกว่าอันดับแรกชะล้างร่างกายจิตใจ ชะล้างนะคะ ทำความสะอาดร่างกายจิตใจให้พร้อมก่อน แล้วก็อย่าลืมอย่าปล่อยปละหิ้งพระ สถานที่ที่เหมือนกับพื้นที่ที่เราเก็บ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ทำให้มันสะอาด ที่ไหนที่ที่สะอาดก็มีแต่คนอยากจะอยู่ ขนาดเรายังอยากจะอยู่ในพื้นที่ที่มีความสะอาดสะอ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ครูครูบาอาจารย์เบื้องบน การที่คุณน้อมบูชาอัญเชิญ สักเคท่านลงมาเนี่ย อัญเชิญท่านลงมาเพื่อที่จะมาฟังคุณสวดมนต์ มารับฟังสิ่งที่คุณขอ ถ้าพื้นที่หิ้งพระร่างกายจิตใจพื้นที่นั้นไม่พร้อม ไม่สะอาด ไม่สว่างไสว ไม่มีความ สว่างเนี่ย ท่านก็ไม่อยากมาหรอกค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นกุศโลบายง่ายๆเลยก็คือก่อนสวดมนต์เจริญภาวนาคือการเคลียร์พื้นที่การเคลียร์ร่างกายให้สะอาด พร้อมที่จะรับพร พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ เข้ามานะคะในชีวิต คุณพร้อมหรือยัง ถ้าคุณยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งไปขอพรนะคะ ใดๆ เพราะว่าแม้แต่คุณนะคะ สภาพ ที่คุณอยู่ สภาพร่างกาย สภาพอะไรคุณก็ยังไม่พร้อมเลยอะนะคะ คุณอยากรับพรรับสิ่งดีๆ คือคุณพร้อมที่จะรับความปังหรือยัง คุณพร้อมที่จะรับความเป็นสิริมงคลหรือยัง ถ้าสภาพคุณยังไม่พร้อมหน่อยว่าน่าจะยังไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าได้มาก็ยังไม่พร้อมที่จะใช้ อย่างที่หน่อยชอบยกตัวอย่างบ่อยๆ การที่คุณพร้อมคือการงานการเงินชีวิตคุณพร้อมแล้ว หากคุณอยากที่จะได้บ้านใหม่สักหลัง คุณไปจับจองถามก่อนว่าคุณพร้อมไหม คุณอยากได้บ้านดีๆ ได้บ้านสวยๆ ให้สมฐานะ สมกับที่ตัวเองทุ่มเทเพียรพยายามมา ถามคำเดียวว่าคุณพร้อมไหม ถ้าการที่คุณได้บ้านหลังนั้นมา อาจจะด้วยความที่คุณมีเงินก้อนก้อนหนึ่งอะ แต่หลังจากเนี้ยคุณพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะผ่อน พร้อมที่จะหาเงินมาจ่ายเพื่อที่จะปลดบล็อกปลดพันธนาการตรงนั้นไหม ถ้าคุณยังอยู่ในจุดที่ไม่พร้อม คุณได้มาสุดท้ายก็ต้องสูญเสียไปค่ะ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์รับรู้ไหมในสิ่งที่คุณขอ เนี่ยหน่อยถึงบอกว่าคุณน่ะถึงแม้ทางโลกคุณจะมีความ เก่ง มีความประสบความสำเร็จมากแค่ไหน แต่คุณก็ยังไม่ลืมที่จะกลับเข้ามานะคะ สู่เส้นทางแห่งการปฏิบัติอย่างจริงจัง จริงจังในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องแบบสวดแบบ นานหรือว่าทำเยอะแยะมากมายนะคะ มันอยู่ที่คุณภาพ หากคุณสวดมนต์วันละ 30 นาที หรือหากคุณนั่งสมาธิวันละ 10 นาที 20 นาที หากใจคุณพร้อม ร่างคุณพร้อม คุณมีความ ตั้งมั่นแน่วแน่ มีสติ มีสมาธิ นั่นน่ะ คุณก็ได้แล้วค่ะ เช่นกันค่ะ การที่สิ่งที่คุณขอน่ะ เมื่อสถานที่พร้อมใจคุณพร้อมนะคะ และคุณทุ่มเทเพียรพยายามทำมันด้วยน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าท่านจะประทานพรสิ่งดีๆมาให้กับคุณ เห็นไหมคะ มีองค์ครูครูบาอาจารย์ เทพเทวดาลายล้อม แสดงว่าในตอนที่คุณสวดมนต์เนี่ยคุณอัญเชิญมาทุกภพทุกภูมิเลยใช่ไหมคะ สวรรค์เบื้องบนนะคะ ทุกๆชั้นฟ้านะคะ อัญเชิญมาหมดองค์ครูครูบาอาจารย์ ท่านชอบความสะอาด ท่านชอบความสงบ ท่านชอบพื้นที่ที่ดี ท่านชอบคนที่มีจิตใจที่ถึงพร้อมสะอาด นะคะ แล้วก็มีเจตนาที่บริสุทธิ์ สีฟ้าสีขาว เป็นสีแห่งความสะอาด สีแห่งความบริสุทธิ์นะคะ ท่านรับรู้ค่ะ ถ้าคุณถึงพร้อมเมื่อไหร่นะคะ สิ่งที่คุณขอแล้วก็ไม่เกินกรรมจะมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวหน่อยขอ จัดดีๆหน่อยเนาะ อาจจะเป็นทั้งคำแนะนำที่ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์โอ้ขอโทษทีค่ะ อยากมาบอกมากล่าวคุณให้หน่อยเป็นสื่อกลางด้วยก็ได้ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ไหมในสิ่งที่คุณขอ โอ้โห มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลย นะคะ อันนี้อาจจะเป็นสายจีนนะ ใครที่เพิ่งไปอันเนี้ยมันเป็นในลักษณะของไปไหว้นะคะ เดินทางไปไหว้ไปสักการะ ศาสตร์ไทยก็ได้นะ เกี่ยวกับพระพุทธรูปนะคะ หรือพระอริยสงฆ์หรือว่าในสถานที่ ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดไปในสถานที่ที่มีนะคะ องค์พระพุทธรูปนะคะ ที่ให้ไหว้สักการะ หรือว่าบางคนก็จะเป็นในลักษณะไปทางสายศาสตร์จีนนะคะ ฮินดูก็ได้ หรือว่าบางคนไม่ได้ไปทางไหนอยู่กับบ้านนะคะสวดมนต์อัญเชิญเทวดามา หรือบางคนก็ไปในทางศาสตร์จีน จีนฮ่องกง ไต้หวัน มีใครเพิ่งเดินทางไปไหว้ไปสักการะ ขอพรไปมูมาไหมคะ เนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านรับรู้แต่หน่อยเห็นภาพนี้หน่อยรู้สึกเหมือนกับท่านจะมาบอกว่าร่างกายของคุณน่ะ หากคุณนะคะปล่อยปละละเลยนะคะ ร่างกายไม่พร้อม ร่างกายไม่มีความแข็งแรงนะคะ สิ่งที่คุณขอบางอย่าง มันอาจจะได้มาแล้วคุณอาจจะนะคะ บางคนประขอความประสบความสำเร็จความปังในหน้าที่การงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือสิ่งที่คุณขอมันจะได้มาร่างกายจิตใจคุณต้องพร้อมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ไหมท่านรับรู้ค่ะ แต่ท่านอยากจะให้หน่อยมาบอกอีกนิดนึงว่าหากใครที่ปล่อยปละละเลย ร่างกายตัวเองนะคะ ก็ให้หันกลับมาดูแลด้วยนะคะ มันเป็นในเรื่องของสภาวะภายใน บางคนอาจจะรู้สึกปวดเมื่อยจากการทำงาน การใช้ร่างกาย การใช้มันสมองมากเกินไป มันถึงเวลาแห่งการที่คุณจะต้องได้กลับมาดูแล ตัวเองอย่างจริงจังแล้วนะคะ ขอดูใต้สำรับ ใต้สำรับเป็นไพ่จบค่ะ การดูแลตัวเอง การดูแลร่างกาย การดูแลจิตใจ การดูแลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หิ้งพระ การดูแลตัวเขาเรียกว่าคนที่เรารักบุพการี การทำบุญไหนไม่ยิ่งใหญ่เท่าการดูแล พระ อรหันต์ของบ้าน ใครที่ยังมีพ่อแม่ ใครที่ยังมี บรรพบุรุษเขาเรียกว่าคนที่เลี้ยงดู คนที่เป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ ขอให้กลับไปหาท่านบ้าง ไปขอพรท่านบ้างนะคะ ไปดูแลไปเยี่ยมเยียนท่านบ้าง ท่านไม่ต้องการอะไรค่ะ สิ่งที่มันเป็นเหมือนความสุขของคนที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็คือการเห็นลูกๆหลานๆมีความสุข มีความมั่นคงในชีวิต นะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คืออันเนี้ย การที่จะเหนี่ยวนำสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต การที่จะสุขสมหวังในพรอันประเสริฐที่คุณขอ คุณต้องถึงพร้อม คุณต้องเป็นคนที่มีความพร้อม ทั้งในเรื่องของจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ พื้นฐานของคนที่จิตใจดี คือคนที่มีความกตัญญูกตเวที คุณทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้จะล้มเหลว คุณก็สามารถที่จะนะคะ กลับมา refresh หรือว่ากลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะพาตัวเองลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เพราะอะไร เพราะพลังภายในของคุณ เพราะพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ที่คุณน้อม ที่คุณอัญเชิญท่านมารับมาฟัง มา รับบุญที่คุณได้อุทิศให้กับท่านต่างๆนะคะ พลังภายใน พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังสิ่งที่มองไม่เห็นเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ใช่ว่าจะไม่มี เหมือนลมอย่างเงี้ยค่ะ พัดมาเราก็รู้ว่ามันเป็นลม แต่เรามองเห็นไหม เรามองไม่เห็น เช่นกันค่ะ ความเชื่อความศรัทธา การขอพรสิ่งต่างๆ ขอให้คุณขออยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ขอให้ เหมือนกับการที่เราจะได้รับพรอะไรบางอย่าง คุณต้องถึงพร้อม นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่าจงกลับมาถามตัวเองว่าสิ่งที่ขอน่ะมันเกินกรรมไหม คุณถึงพร้อมไหม ร่างกายจิตใจคุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไหม นะคะ เนี่ยพอเราถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปว่า รับรู้ไหมในสิ่งที่เราขอ ท่านก็เลยมีคำถามกลับคืนมาว่า แล้วคุณน่ะพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วหรือยัง นะคะ เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้าย และคิดว่าพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆนี้แล้ว หรือจะขอกลับไปขอเวลานิดนึง ขอไป ทำสิ่งต่างๆให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ เอาเป็นว่าไหนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ขอให้พิมพ์คำว่า พลังงานสถิตแล้วกันค่ะ เห็นไพ่ใบนี้เรารู้สึกแบบ ขลังขลังขลังยังไงก็ไม่รู้ พลังงานสถิตนะคะ แล้วก็น้อมรับคำอวยพรจากท่านไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปสวดมนต์แล้วค่ะ บ๊ายบาย